กินคาวไม่กินหวานสันดานไพร่ต้องบอกว่าคนสมัยโบราณเนี่ยเขาไม่ได้กินของหวานทุกวันนะครับเพราะว่าการกินข้าวเนี่ยแค่จะกินข้าวเนี่ยเรากินข้าวกับอะไรกินข้าวกับปลากินข้าวกับน้ำพริกกินข้าวกับเกลือกินข้าวกับผักคือสิ่งที่หาได้ในธรรมชาตินั่นแหละคืออาหารไพร่เนี่ยไม่มีเวลาที่จะมากินอย่างเราเป็นเด็กบ้านนอกเรารู้เลยว่าการที่จะได้กินของหวานหรือได้กินขนมต้องเทศกาลหรือฤดูกาลพิเศษจริงๆต้องเป็นงานบุญประเพณีถึงจะได้กินขนมนะครับเพราะว่าขนมไม่ได้มีขายทั่วไปไม่ได้ทำทุกวันและการทำขนมเป็นเรื่องยุ่งยากมากสิ่งที่กินของไพร่ที่เป็นขนมคืออะไรก็คือผลไม้ที่เก็บได้ตามฤดูกาลนะครับที่มีตามป่าตามทุ่งนาเหล่านี้ไพร่จึงจะกินได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นที่มาของคำว่ากินคาวไม่กินหวานสันดานไพร่ครับ